สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ นี้แม่คุยกับ พ่อกินข้าวพี่น้องเอ้ยคุณนะ <laughs> นี่นะคะ แม่
กิน กินแซ่บอยู่ว่าเท้าเข่านั่นน่ะ บ่
<laughs>
สุคอยละเบิ่งคลิปอันนี้เบิ่งคลิปอันคุณนายอันเมืองนอกเพิ่นขึ้นเมืองนอกน่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นขึ้นน่ะนะเพิ่นขึ้นคอนหัวคอไม่เท่า เออ สุคอยเลยว่าป๊าดปะโถปะโถปะโถว่าซั่นว่ามักโม่มักแตงว่าซั่นมันมันบ่เซาอีหลีตัวนี้แหมเออ เพิ่นละบ่เซาอีหลีตัวนี้แหม
บ่เศร้าบ่เศร้า
เออ กระโพดกระโพดพอเด้อกระโพดกระโพดพอเด้อ
ป้าจีบอกว่า อยากเบิ่งแต่โฉนดว่าซานเจ้าก็มาเบิ่งว่ะ ให้มาดูที่นี่เดี๋ยวจะเอาให้ดูแต่เราไม่อยากโชว์ออกกล้อง
เออ เออ
ถ้าวันไหนเจ้ามานะก็จะนั่งแถลงโต๊ะแบบงามๆให้เลยแล้วก็
เออ เอามาโลดทุกซื่อนะมาโลด
แล้วก็จะแบบ ขยายชื่อว่าโฉนดนั้นน่ะชื่อใครจะขยายแบบใหญ่ๆเลยว่ามันปีไหนพศไหน ปีหนึ่งมาสร้างเฮียนนี่มันสร้างบ่ได้ดอกยายตาเอ้ย ยายตาโบ <laughs> ตาละโบได้
หาเว้าว่าอันลุงพลเจียนลุงพลมาหาอันมาหามาหาอัน
นี่
ยายอุยายอ่อนว่าซั่นปาด มาอยู่สิเด้ยเพิ่นบ่ได้มาก็หาว่าเพิ่นมา เพิ่นไปไถนาอยู่พูนบ้านพ่อพองแม่ผ้าพุ่นน่ะ เออ
แล้วว่าหนีข้ามลาว
เว้าไป เว้าไป รับหูรับตาเว้าไป กระโพดกระพ่อเนาะ
เล่า เล่าเป็นนิทาน
เออ เพิ่นบ่มาดอกเพิ่นไปไถให้ไถนาอยู่พูนบ้านปู่พองยาผ้าพุ่นน่ะ เออ ไถนาอยู่กวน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 อยู่พุ่นบ่เห็นบ่หัดเบิ่งได้แหม บ่แม่นรับหูรับตาเว้าอยู่ โอ้ย หาว่าเพิ่นสิหนีไปฟังลงฟังลาวฟังขมอกฟังเขมรว่าซั่นเพิ่นสิไปไส บ้านอีพ่ออีแม่เพิ่นอยู่นี่เออ เพิ่นสิไปใส่ เออ เล่านี่ก็ซอกเว้าไป ทั่วที่พ่อแดนเนาะแม่ใหญ่นี่นับมือแล้วนับมือแล้วเป็นนักแล้วเป็นนักแล้วเออ
ต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วล่ะ
ตั้งไหนกัน ตั้งไหนก็มีรถมารับเขาไปปัวแล้วนี่ใกล้แล้วใกล้แล้ว ตั้งไหนก็มีรถโรงพยาบาลมาหับไปปัวแล้วนี่บ้าใกล้แล้วเออ กระโพดกระโพพอดอก เออ ว่าออกมาแต่ละเรื่องนี่บ่แม่นเรื่องจริงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คุณ เอฟ ซี เอ้ยจังใดก็อย่าไปเบิ่งเพิ่นเด้อค่ะเด้อเออผู้หญิงคนนี้นะบ่ได้ตั้งแต่เว้าเติมสีตีไข่ไปวันๆค่ะเรื่องจริงอยู่พี่เด้อค่ะเด้ออยู่บ้านลุงพลป้าแตนพี่อยู่บ้านป้าออนพี่เด้อค่ะเด้อเรื่องจริงอยู่พี่ค่ะเออ
คือสิเก่งคักเนาะ
หาบ้านหาว่าบ้านนั้นเป็นบ้านนั้นลุงพลว่าสั้นบ้านสามล้านโอ้ยเจ้าก็เว้าไปเนาะข่อยก็เฮ็ดงานมาตั้งแต่ข่อยอายุสิบแปดสิบเก้าปี
เราบอกว่าก็บอกว่าเอ้าทำงานมาก็ไม่กินไม่ไม่กินไม่ใช้บ่ว่าซั่นเพิ่นว่าจั่งซี้
เอากินไส้ก็ก็หูจักหูจักประหยัดหูจักไส้เนาะเออ
อืม
สิให้ข่อยบรรยายกระดอกกระเดี่ยปานนั่นบ่สิให้ข่อยเว้าสุสิ่งสุอย่างให้เจ้าฟังเบิดสันเตียข่อยก็เว้าเบิดสุดหลืบแล้วสิให้ข่อยไปเว้าหลืบได้อีกเออโอ้ยนอเจ้านี่นอกระโพดกระพ่อพอดอกเว้ยเออข่อยบอกแล้วว่าเจ้าอยากฮู้จริงให้เจ้ามาพี่เดี๋ยวข่อยสิอธิบายให้เจ้าฟังเออตั้งแต่กกแต่โก้มันเป็นจังใดมาจังใดนั่นน่ะเออมาโลดมาโลดเจ้าสิเอามาจักจักซ่องเจ้าเอามาโลดเออข่อยยินดีต้อนรับเด้อสิบอกให้เด้อถ้าเกิดว่าบ่แม่นของลุงพลอีหลีน่ะจักมันไผละงานนี่สิเงิบมันเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเออป้าออนบอกไว้ก่อนเลยค่ะว่าจังใดจังใดก็เป็นบ้านของป้าออนเออบ่แม่นบ้านลุงพลป้าแตนดอกค่ะคันแม่นคันแม่นบ้านลุงพลป้าแตนน่ะป้าออนคงสิบ่หน้าด้านพ่อมานั่งอยู่นี่ดอกค่ะเออสิเชื่อก็เชื่อค่ะบ่เชื่อล่ะก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเว้ามามามาหลายแล้วสุลืบแล้ว
<laughs>
อืม
แล้วก็แกก็คิดว่าแกจะมีคนเดียววะในประเทศ แกก็คิดว่าคนทำงานจะไม่มีเงินสร้างบ้านขนาดนี้บ่
ข่อยก็เฮ็ดงานข่อยก็ฮู้จักเนาะเออประจัดประยงประหยัดฮู้จักกินฮู้จักจ่ายเออสิบ่ให้สิบ่ให้สุข่อยมีแน่บ่เฮ็ดว่าก็ได้เออ
แล้วบอก ไอ้แกบอกว่ายายตอนั้นแกบอกว่าทำไมตอนลุงบ่มีฝาเฮียนเป็นหยังจังบ่มาบ่จังบ่มาบ่เข้ามาว่าซั่น
ยายตอไหน
ตอนี่แหละตอที่พูดนี่แหละ
อ๋อ ยายตอที่พูดนี่เหรอ
แมน
ว่าตอนที่ลุงบ่มีฝาเฮือน
เออคือบ่ไปซอยคือบ่ไป มีที่ดินเป็นห้าห้าสิบไร่คือบ่ไปกางโฉนดว่าซั่นเป็นหยังจั่งให้
เอา อาการลุงพลเราก็อยู่ได้เนาะพระเจ้าพระสิเป็นเดือดเนื้อร้อนใจยังแทนลุงพลเออเราอยู่ของเราได้เนาะเราบ่มีเฮือนเฮือนเราบ่มีฝาเราก็อยู่ได้ เออ เราบ่ได้เป็นเดือดเนื้อร้อนใจกับผู้ใดได้อค่ะแต่ว่าหันมีคนมารู้โตนเล่าเนาะเออ อันนี้ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมของเราอันนี้ก็ได้ แต่ว่าพี่น้องป้องไปก็เบิ่งเพิ่นอยู่เบิ่งเพิ่นอยู่อยู่ค่ะเบิ่งอยู่ค่ะบ่ได้ออกบ่ได้ออกสื่อซื่อๆเออ
อืม
แบบอยู่เบิ่งเบิ่งแบบอยู่ใกล้ๆนั่นแหละแต่บ่ออกสื่อ เออ
ช่วยอยู่ แต่แค่ไม่ได้ออกสื่อ
เออ สิให้ข่อยไปรายงานเจ้าสุบาทพุ่นตีว่าข่อยซอยหันซอยนี่แล้วนั่นน่ะ
ช่วยทุกอย่างแหละแต่แต่แค่ไม่มีใครรู้ก็รู้รู้กันแค่ครอบครัว
เออ เออ เออ
คนข้างนอกจะมารู้ดีกว่าคนในครอบครัวได้ยังไง
เออ ข่อยนั่นซอยซอยสุสิ่งสุอย่างแหละพี่น้องข่อยนั่นน่ะข่อยบ่ทิ่มบ่ป้าดอก เออ
ช่วยทุกอย่างตั้งแต่ยังไม่มีเรื่องก็ช่วย
เออ
ช่วยกันมาตลอด
เออ
แต่แค่คนไม่รู้เฉย
เออสิให้ข่อยไปเป่าประกาศบอกซุมเจ้าสันติ เออ ขนาดข่อยเว้าปานนี้แล้วว่าเฮือนหลังนี้เป็นของข่อยของข่อยซุมเจ้าก็ยังหาแต่เรื่องแต่เล่าเว้า เติมสีตีไข่ใส่ไปวันๆน่ะซุมเจ้านั่น พวกอันน้ำลายอสรพิษซุมเจ้านี่
ๆ
เว้ามาก่อนละโอ้ยเนาะ ก็อยากเอาบักโม่บักแตงไปโยนใส่ซุมเจ้าเบิ่งเด้ เออโอ้ยบักโม่บักแตงเนี่ยข่อยเสียดายเอาข่อยเอาไว้ถ้ากินดีกว่าข่อยจะเอาไข่เน่าไปโยนใส่ซุมเจ้าเบิ่งเด้
อืม
ไข่เน่าๆน่ะเอาออกมาจากห้างเน่าๆน่ะโยนใส่น่ะเออ กระโพดกระเพาะพอดอกเว้ย
<laughs> โอ้ยอยากหัวเว้ย ละจ้ายายต่อเจ้าก็ได้อยู่มอมอแม่แม่แน่ จักไปเฮ็ดอีหยังให้เนาะ
อืม อืม
คือสิแบบ
ข่อยบอกไว้เลยลุงพลน่ะเราบ่ไปไสดอกเออเราบ่ไปไสดอกบ้านพ่อบ้านแม่เราอยู่วังเยี่ยมอยู่อำเภอวานอน เจ้าอยากมาเจ้าก็มาได้ เออ เจ้าน่ะมีสิทธิ์อีหยังมาขอเบิ่งสนงสนดผู้นั้นขอเบิ่งสนดสนิทผู้นี้น่ะ
เอาจน
เออ
ถ้าเจ้าอยากเบิ่งโฉนดข้อยก็ขอเบิ่งโฉนดเจ้าหน่อยเด้อสั่นโฉนดทาง
เออของเจ้าเด้เจ้าคือบ่มาโซ่แน่เอามาโซ่ให้คนทั้งโลกเบิ่งแน่เป็นหยังของเจ้านั่นน่ะ
เออเห็นบอกว่ามีบ้านเล็กบ้านใหญ่แหมซั่น
เออ แม่ใหญ่แม่ใหญ่ต่อเต่าเจ้ารวยเจ้าก็มาโซ่ละแม่ ข่อยบ่ได้ว่าข่อยรวยได้ข่อยก็มีพออยู่พอกินเอ
อืม
อข่อยบ่ได้ไปอวดไปโอ้ที่บ้านในเมืองได้ว่าข่อยรวย เออ
อืม
ที่ข่อยถ่ายเฮือนถ่ายอันบ้านให้เพิ่นอยู่ให้ข่อยก็ถ่าย เอฟ ซี ข่อยเบิ่งซื่อๆเอ
อืม
อข่อยบ่ได้หมายถึงว่าข่อยสิมาอวดมาโอ้มาร่ำมารวยอหยังได้ เออข่อยแค่ถ่ายบ้านให้คุณ เอฟ ซี ค่อยดูเฉยๆแต่พวกเจ้านี่เอาเรื่องอะไรก็ไม่รู้ไปเติมสีตีไข่ใส่เนี่ย
อืม อืม
เออ ให้เข้าใจไว้เด้อค่ะเด้อคันอยากดูรายละเอียดอีหลีนะมาพี่
เออ
มานครพนมพี่
ไม่มีตังค์จ่ายตั๋วเครื่องบินเดี๋ยวสิจ่ายให้ว่าซั่น
โอ้ยข่อยบ่ไปเสียให้ดอกค่าเครื่องบินนั่น เจ้ารวยเจ้าก็เสียมาโลด
<laughs>
เออ
หมด
นกยูงก็บอกไปซื่อๆหั่นล่ะเออ
หมดเข้า หมดโควิดละฟ้าวมาเด้อหมดโควิดแล้วก็ฟ้าวบินมาวันนี้มาเบิ่ง
ข่อยบ่ไปเสียให้เจ้าดอก เจ้าร่ำเจ้ารวย เออ
<laughs>
บ้านเจ้าหลังใหญ่บ้านหลังหลายหลังเจ้าก็มาโลดซ้ำเครื่องบินซ้ำนี่หนึ่งเออ
อืม นะคะ โอเค พอแล้วค่ะ <laughs> เว้าละของขึ้นนะพี่น้อง
เว้ามาละของขึ้นอยากเจอซึ่งซึ่งหน้าเด้ เออ
<laughs>
ฝากแชร์แชร์ไปเด้อคุณ เอฟ ซี เอ้ยแชร์ไปฮอดช่องต่อเต่าน่ะ เออคันบ่หยุดคันบ่นั่นนั่นเจอกันแน่ๆเลย เออ เจอกันแน่ๆเออ อยู่ที่ศาลไข่ฟง
ใช่
เออ
สร้างไข่ฟงอะไรกัน
เออ
<laughs> โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เออ แชร์ไปหน่อยนะคะ คุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ถ้าเขาไม่เลิกนะคะ เจอกันที่ศาลไข่ฟงนะคะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>